สวัสดีค่ะคุณพ่อสุนทร
ค่ะพ่อสุนทรสวัสดีค่ะ
ครับครับ
จักงวดซ้อนล่ะครับบ่าวแต้ม
พ่อสุนทร
สามงวดซ้อนค่ะ
สามงวด
สามงวดสี่งวดนี่61นี่แหละครับ FC นี่สี่งวดมาที่ตามงวดที่ห้านะครับสี่งวดซ้อนครับ
ครับ
โอ
ตามที่จำได้
้สี่งวดซ้อนเลยเนาะพ่อสุนทร
ครับผม 61มาจังๆฝันเห็นรถหกล้อเหาะขึ้นทั้งฟ้าเนาะ
ครับ
รถหกล้อคันหนึ่งรถมันก็หกล้ออยู่แล้วคันหนึ่งก็ต้องมีหนึ่งว่าซั่น
โอ้โห มีหนึ่งอีก
ครับ
ให้หน้าทับไปผู้เดียวอีกผู้หนึ่งอีก
ครับ
แต่บ่าวแอมเราส่งแปลให้
ก่อน
ก็แปลแม่นเลยพี่น้อง
60ครับ
ฟันแม่นแล้วก็ตีแม่นพร้อม
อ่า ผู้ใดก็แปล60เบิดแล้วแนวรถหกล้อเนาะ
เออ
ค่ะ
ล้อมันก็เป็น00เนาะ
เอา
ครับผม
หกล้อก็60พอสุนทรแล้วแปลให้61
ตามต่อครับเอามาทีครับ
ครับ
ฝันแนวไหนครับคุณพ่อ
โอ้ยงวดนี้ว่ามันพันดีอยู่แล้วจะให้
อัน
แปลเอาเองมึงเดินรอบนี้
เดี๋ยว61ในลอตเตอรี่จักใบกว่าครับคุณพ่อ
ใบเดียว
โอ้ยแต่ใบเดียวดีใจนำครับ
งวดนี้นี่ ไปดำหน้าก็ผี
โอ้ไปทำหน้ากับผี
เออผีไถหน้าให้ดำ
ผีผู้ชายหรือผีผู้หญิง
ผีผู้ชาย
โอ้มาแต่ไสอีกบาดนี่ผีตัวนี้
ฮัก อัน จะมันมาจากไหนมันไปไถหน้าให้ดำ ไถหน้าให้ดำมันก็เอื้อยใหญ่เป็นผู้มาดำกับหลานเพิ่น
ครับ เอื้อยใหญ่มาดำ
เอื้อยใหญ่เออมาดำหน้า
ครับ
ผีนี่ก็ไถอยู่ซั่นแหละหน้าบ่หยุดบ่หย่อนบ่เซาเลยผีเนี่ย
เอากล้วยไถเลยตัวแตกๆโอ้กล้วยไถ
เอากล้วย กล้วยไถ
ครับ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  โอ้สมัยโบราณเนาะ
บัดนี้สิแปลเอาแต่ไหนบัดนี้ว่าอยู่
ผีนี่ฮู้จักกันบ่ล่ะครับ
ฮู้แล้วน้องชาย
โอ้น้องชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
น้องชายเสียชีวิตไปแล้ว
เพิ่นตุยได้จักปีล่ะครับ
ไถนา
เอาโทรถามเอื้อยเพิ่นเพิ่นก็บ่รับเพิ่นบ่รู้ซ้ำว่าจัก้ปี
โอ
พุ่นถามผู้แปลให้ทุกพุ่นเด้อพุ่น
เพิ่นแปลอันโอ้เพิ่นอันตายโดนแล้ว
โอ้เพิ่นเสียชีวิตโดนแล้วเอาบ่เป็นหยังครับ
อืมโดนแล้ว
เอาเปเอานี่ล่ะจังแม่นกับพ่อสุนทร
แปลเออ
กับแป้
ให้เท่านั้นแปลพุ่นเท่า
แป้ก็คือว่า มาดำหน้ากับเอื้อยเพิ่นเนาะแล้วก็หลานหลานกับผู้หญิง
หลานผู้หญิง
เออป้าก็เลยแป้เป็นหลานผู้หญิงกับสองป้าก็หา
เดี๋ยว อ้าว ป้าก็สองหลานก็ห้า
หลานกับสองป้าก็หา
หลานสองป้าห้า
ค่ะส่วนป้าก็คือ 05โอ้ย 250
หลานสองปาก 250 หรือว่า
250บ่ครับ
ค่ะแป้วางซั่นล่ะเนี่ย
เอาเดี๋ยวบาดนี้อันคุณป้าแปลให้แล้ว 250ต้องฟังจากปากพ่อสุนทรเด้อครับ
250
เออ
แปลจังสิแม่น
เออนี่ละแม่นเลยล่ะนี่
แม่นจังน้อย บ่ได้บ่ได้
บ่
คุณพ่อบ่ได้เด้
อา
ต้องคุณพ่อแปลให้ซะก่อนเอา
เออ
พ่อสุนทรแปลแม่น
เออก็มักนี่แล้วสองนี่ละ250นี่ละ
ควายตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วก็ดำหน้า
ครับดำหน้านะ
เอาลองแปลสองตัวเบิ่งคุณพ่อ
เอามือที่สองตีฝันแบบแตงโมเอามือที่สอง
ลองแปลสองตัวเบิ่งเอา
เออ
นั่งฝันแบบแตงโม ลวก
โอ้เอาสองตัวตัวไหนเนาะมันเนาะ
นั่นล่ะบักแตงโมนั่นบักแตงโม
ฮะ
เออ
คุณ
สอง
แตงโมเดียวกัน
พ่อฝันเห็นบักแตงโม
สองโตกับมักหนึ่งหนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เออ
หนึ่งหนึ่งมาแต่ไสล่ะครับคุณพ่อ
เขาบักแตงโมให้สองหน่วย
ให้เอาให้ครับแตงโม
แตงโมเป็นผู้สูง
จะมัน คนใส่มันมาให้ บ่ฮู้บ่ฮู้คน
ฟันรอบสองบ่ครับเนี่ย
ฝันคืนเดียวกัน
บ่คืนเดียวกัน
เออ
เป็นการฝันสอง
ฝันไว้ด้านมาแล้วมันก็เอาแตงโมให้
ไผอีกผีบ่เอาให้
กินแก้เมื่อยบ่ฮู้
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ไปย่างไปเถียงไปหยังก็เห็นแต่แตงโมว่างอยู่สองหน่วย
สองหน่วย
แตงโมให้สองหน่วย
มันจะเป็นหนึ่งหนึ่งบ่หรือเป็น ศูนย์บ่
สิบ่20 บ่
เดี๋ยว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 ฟังจากปากคุณพ่อสุนทรซะก่อน
แล้วเบาๆนะ
ครับ
ยันเพิ่ง
แตงโมหน่อยหนึงก็ปาน
นี่เป็นศูนย์บ่จังว่า
ให้เราแปลเองโลดเราแปลแม่น
ปี
สิพากินอยู่บ่ล่ะครับบัดนี้
ครับ
โอ้กินแล้วกิน
ได้กินบักแตงโมอยู่
เออกินมาหน่วยหนึ่ง
กินเบิดหน่วยหนึ่ง
เออ
กินหน่วยหนึ่ง
บาดนี้เสียพาหน่วยหนึ่งนั่น แน่มึงมันออกแสงได้บาดนี้
อ่าออกเสียงแนวใดครับ
แตงโมออกแสง
เออมี 11 บาท
ฮะ
มี11 บาททั้งในปากแตงนั่น
โอ
มีเงิน11 บาท
้
เออเงินจักเงิน
โอ้
สมพอแล้วว่า 11 เนาะ
หยังออกแสงเหลือบบาบเลย
โอ้
โอ้ย
โอ้เงินเหรียญ
สิเอาตัวไหนบาทจะว่าอยู่นี่
ในบักแตงโมนั่น
11น่ะนะครับ
แตก
เจ้า
11 โลด
แสง
หน่วยหนึ่งกินเจ้าหน่วยนี้บ่ได้กินมันมีแสงอยู่แล้ว
แหล้ว
มีแสง
บ่หันกิน มีเงินทั้งใน11 บาท
11 บาท
โอ
เออซองส้อดเลยได้แตงโม
อืมครับ
เห็นเงินอยู่11 บาทอยู่หั่น
ว่า11โลดแหล้ว
เอา11 เขียนลงไปคุณพ่อสุนทรมัก
หนึ่ง
จังว่านี่แหล้วว่า11นี่กับ00นี่ติ
แล้วว่าซั่น 1100
บักแตงโมสองหน่วยมันสิศูนย์หรือจังไดก็บ่ฮู้
ครับ
แต่ป้าน้อยเพิ่นแปลให้ 250
เออเออตัวนั้นก็งั้น
แต่11นี่มักแห้งอยู่บ่ล่ะครับ
มักอยู่
อืม
มักแห้งอยู่
มักแห้งอยู่ครับ
วงกลมไปโลด
มันแตกแสงอะ
มันแห้งตัวมันแตกแตงเนาะ
เออ
อ้าว
มันแตกแสงว่านั่น
ครับ
วงกลมให้เลยซั่น FC
คือมัน
เห็น
ศูนย์บ่ยังว่าอยู่
ศูนย์ศูนย์บอกกินไปหน่วยหนึ่ง เอ้าแล้วแต่คุณพ่อ
กินไปหน่วยหนึ่ง
มันบ่มาหรอก00คันถามมาอีกเหลือเกินเลยเว้ยเนาะครับ FC
เรียกว่า
สองงวดซ้อนที่มาสามงวดซ้อนโอ้ยอาแต่11นี่มักนำแล้วล่ะครับเพราะว่าเพิ่นฝันแม่นกับ250นี่
เออ ครับ
เพราะว่าแตกแสงเด้เนาะ
250นี่แปลว่าจังได๋กว่าครับป้าน้อยครับ
โอ้อันหลานเพิ่นก็คือผู้หญิงมาดำหน้าเออก็เป็นสองคนเด็กน้อยนะผู้หญิงเด็กน้อยเป็นสอง
หลานมันยิ่ง ผู้ป่ากัน
เด็กน้อยให้แปลเป็นสองบ่ครับ
เออ
แม่นค่ะเด็กน้อยผู้หญิงไปเป็นสองเด็กน้อยผู้หญิงไปเป็น
เป็นสอง
เด็กห้านี่เลยครับเอามาได้ไสครับนี่
หนึ่ง ป้าคือเอื้อยเพิ่น
ถือนะครับ
ผู้หญิงก็หาจังซี้นะคนใต้ก็คือศูนย์จังซี้นะ
โอ้ผู้หญิงห้า คนตายก็คือเด็กน้อยสอง
อืม
ค่ะเด็กน้อยเป็นสอง
ครับเนี่ย
ป้าแปลเป็นห้า
ค่ะ
เป็นหา
คนตายเป็นศูนย์
คนตายแปลเป็นศูนย์ ผีไถหน้าให้ดำหน้านี่ตายแล้วตุยแล้วศูนย์ว่าซั่น250แต่ แต่ละจังหวัดนั้นแปลบ่คือกันเนาะครับตัวเลขเนาะ
ครับครับ
ตามที่บ่าวแอมเราทงพร้อมทีมงานไปหานี่ เด็กน้อยผู้ลางคนก็ว่าหนึ่งผู้หญิงก็น้ำสี่น้ำหยังว่าซั่น
ครับ
ครับ แต่ผู้ลางคนก็ว่าศูนย์ตายไปแล้ว
ตอนแล้วนี่มีกล้วยอาจจะซีนำก็ได้
ค่อยสี่ขาอีกบาดนี่
แม่นอาจจะซีนำก็ได้
นั่นแหละจังว่า
อาจจะบ่มีศูนย์สี่หาก็ได้
ดำหน้าบาดนี่
ผมมาถ่ายแปลเอง
ผู้มาทายแปลให้ผู้มาทายแปลเองนะคุณพ่อ
แปลจากไหนเออ เป็นผู้ถ่ายแปลมันแปลแบบไหนจะว่าอีกมันแปล โยนแปลบ่เป็น
แต่
กล้วยกับซีมีกับหา
แต่มันก็สิ
สี่หา
เออ
ก็กันมา
ได้ดำหน้านั่นสองคน
เอ้ยดำหน้าสองคน
พอสุ พอสุนทรได้ดำน้ำอยู่บ่
บ่ได้ดำอัดโศกอัดกระแทกขาดอยู่
โอ้อัดกันแท้ขาดโอ้โอ้
อัดกระแทกขาด ผีเป็นคนไทยหน้านะ
ผีไถนาให้
อืม
เออผีไทยหน้าให้ดำ
ดำ
อืม
กล้วยแม่สาวบักใหญ่แล้ว คนไทยอยู่เบิดมือเบิดเว้นห่วยว่ะ
น่ะ ผีไทยหน้านี่คนตายนี่ก็คือศูนย์กล้วยกับสี่ 4004บ่คนดำหน้านี่ก็สองคน
พันมือแรกเลยเลยนี่
อันมือแรกเลย
เลขออกกับพันเลย
ครับ
ยังบ่แลก
ให้ FC
แปลเอาถูกก็ได้ครับพอสุนทรฝันนี่ครับ
แม่นฝันแม่น
เนาะเอาคันถ้า
ครับ
FC คอมเมนต์มาบอกทีมงานนำว่าแปลได้ตัวใดแน่ครับ ขอให้มีโชคใหญ่เนาะคุณพ่อสุนทรเอาตัวใดแน่ๆเอาให้ซื้อตัวใดครับลอตเตอรี่นี่
ครับ ไปซื้อนี่แหละ11นี่ล่ะ
11นี่
ครับ
ครับ ครับอีหยังอีกบาท
นี่ล่ะกับตัวเทิงนี่แหละ250นี่ล่ะ
ครับ
ครับ
00นี่ปล่อยถิ่มอยู่บ่ครับ
โอ้ยจังหวะนี่เลยบาดนี้เลย
ศูนย์นี่เลยพ่อ
<laughs> ถ้าออกมาลุก
00 นี่
มั่นใจอยู่
อังอีกเลย
เดี๋ยวออกมาอู้กี่
บ่พ่อ
เนาะโอ้ย
เออ เออ
เอากันไว้จักหน่อยสั่น
กันไว้ ครับเพิ่นกันไว้เนาะ
ครับ
ติดไว้นำจักหน่อย
ครับ
เจ็กใบสองใบเนาะลอตเตอรี่ติดไว้นำมา00ก็ได้ครับ
ครับครับ
กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับพ่อสุนทร
ตัวเลขกับประมาณนี้ครับ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อสุนทรเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นผีน้องชายค่ะ จับควายไถนาค่ะในความฝันเนาะตีเป็นตัวเลข250ค่ะ แล้วก็ฝันต่อกันอีกในคืนเดียวค่ะท่านผู้ชม ฝันว่ามีคนเอาบักแตงโมมาให้ค่ะจักเป็นผู้ใดว่าซั่นคุณพ่อก็บ่จักคือกัน แล้วก็พากินบักแตงโมหน่วยหนึ่งพอมาผ่าหน่วยที่สองเห็นเงินในแตงโมค่ะ11บาทค่ะตีเป็นตัวเลข11เน้น11เลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ00นี่กันไว้คุณพ่อว่าโชคหมานกับพ่อสุนทรค่ะ4งวดติดๆเลยค่ะโชคหมานนำกันอีกคือเก่าสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอา นอกหั้นดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่าง มันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นก็เกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ